อยู่แบบนี้นะสบายอยู่แบบพอเพียง ปลูกผักกินเองเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเลี้ยงหอย อยู่แบบชิลๆอยู่อย่างสันโดษ แบบไม่ไปเจอกับใคร เพราะเราไม่มีใครเราไม่มีแฟน เราไม่มีตังค์เราก็อยู่ได้ มีแล้วก็ เก็บไว้ใช้ยามแก่ชรา อยู่แบบคนเดียวสบายสุดๆแล้ว มนุษย์ทุกคนสัตว์ทุกตัว ไม่มีใครอยากอดตายหรอกครับผม เมื่อที่บ้านของเขาที่ที่เขาอยู่ไม่มีงานทำไม่มีอะไรจะกิน เขาต้องออกไปทำงานต่างแดน เพื่อหาเงินมาเลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงพ่อแม่ หมา มันยังคาบกระดูกไปขวากลูกมันเลย นอกจากอะไรกับมนุษย์เราล่ะ เรื่องของพระอภัยนะครับผม พระอภัยได้บอกเลิกนางยักษ์ด้วยเหตุผลที่บอกว่านางยักษ์ไม่ใช่มนุษย์ แต่นางเงือกไม่ใช่มนุษย์เหมือนกันแล้วทำไมพระอภัยถึงเลือกนางเงือกล่ะ เพราะตอแหลครับผม